เราพูดถึงงานวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า
วันนี้นะครับก็ MchoiceFanDay สองพันยี่สิบสี่ Happy Carnival แล้วก็วันนี้คือเตรียมโชว์มาเยอะมากๆผมว่าวันนี้ แฟนๆน่าจะอิ่มเรียกว่าไงอิ่มใจกลับบ้านนะเพราะว่าวันนี้เรามีแบบว่าเหมือนเป็น pre-debut ของ อ่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งใช่ใช่ใช่กลุ่มกลุ่มหนึ่งด้วย
ในค่าย
เรามีโชว์ของเราด้วย
มีครับมีแน่นอนครับชัวร์
มีครับเพราะแบบแต่ละคนในค่ายก็เตรียมโชว์มาเพื่อให้ทุกคนได้รับความสนุกในวันนี้
ใช่วันนี้คือโชว์ที่พวกเราซ้อมมาวันนี้เอ้ยโชว์ที่พวกเราจะมาโชว์วันนี้คือพวกเราซ้อมกัน หนักมากๆทุกคนเลยจริงๆแต่ว่าซ้อมกันหนักมาก
เราของเราเองมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่ไหม
ไม่บอก
ไม่บอกหรอก
หน้าตาดูมีพิรุธนะ
อะไรนะครับ
หน้าตาดูมีพิรุธ
ถ้าเราดูมีพิรุธก็เด็กเนี่ยไม่กี่นาทีก็ได้รู้แล้ว
ก็ต้องก็ต้องรอดูครับผม
นะฮะ
โชว์คู่เป็นยังไงนะคะเตรียมไว้
ก็หลอกถามเนี่ยเห็นไหมเราไม่หลงกลหรอกเนาะ ก็น่ารักครับโชว์คู่น่ารักน่ารัก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอดู
เฮ้ยผมว่าทุกคนชอบโชว์คู่นะจริงๆ
อันนี้ดูอยากดูอยากดูแล้วนะตอนนี้เลย
ไม่ก็คือ spoil ยังไงทุกคน จะได้แบบว่าเฮ้ยรอดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
spoil spoil spoil
อ่าแล้วมีโชว์คู่แน่นอนแล้วโชว์เดี่ยวล่ะคะ
นี่ถามหลอกถาม โชว์เดี่ยวก็ ก็จะแบบ ค่อนข้างไม่เหมือนกันนิดนึงแต่ว่า แต่ว่า ก็น่ารักทั้งคู่
อ่ะ อัปเดตหน่อยดีกว่าปีหน้าเรามีอะไรกันบ้าง
ปีหน้าเนาะก็
ปีหน้ามี fan meet
ถ้าตอนนี้มีชัวร์ๆก็เป็นวันที่ไม่รู้บอกวันได้ยังน่าจะบอกได้แล้วก็เป็นวันที่สิบหกมีนา ครับผม สถานที่ไม่แน่ใจบอกได้หรือยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผิดนะครับ ก็เป็นวันที่สิบหก
ก็ save save ดีกว่า
สิบหกมีนาคมปีหน้านะครับผมเจอกันแน่นอนแฟนมีตมีนปิง
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็ปีหน้าก็จริงๆที่บอกได้เหรอคือเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันต้องถามเคกล้องอ่ะจริงเราก็แบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรแต่แบบพอพูดแล้วไปแล้วเขามาแบบ
ที่บอกได้อ่ะที่บอกได้
เอ้ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามี plan อยู่แล้ว
มีแผนครับมีแผนมีแผน
มีทั้งแบบเดี่ยวและคู่เลยไหมคะ
ใช่ครับเพราะปีหน้าเรามีแบบว่าไปต่างประเทศด้วยแต่ว่า เรียกว่านะไปทัวร์นิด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 หน่อยหน่อยๆต่างประเทศ
ใช่ใช่ก็ทุกคนน่าจะเริ่มเริ่มเห็นกันบ้างแล้วว่าแบบปีหน้าเราไปประเทศไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็รอติดตามรอติดตาม
อย่างปีหน้าเนี้ยพี่ก้องเขาเตรียม debut T-Pop ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยากจะแบบร้องพงร้องเพลงออกอะไรกันบ้างไหม
หมายหมายหมายถึงว่า
เราสองคน
คนชอบเหรอ
หมายถึงว่าออกซิงเกิลเหรอ
เออ
อ๋อ
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไหนๆเขามา T-Pop group แล้วไง
มันก็มีนะแต่คนข้างๆผมอะ
อ่า
ก็
อยู่ไงว่าไงว่าไง
อยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่เฉยๆก็ก็หล่อแล้วใช่ไหมเออก็หล่อแล้ว
อยู่เฉยๆดีกว่า
แต่เราอยากทำเราอยากทำ
อยากทำอยากทำครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะสนุกจริงๆนะแบบ ไม่รู้อะรอดูแล้วกัน
เพราะเราแบบว่าเมื่อวานก็มา run through กันถึงดึกเลยครับเพราะแต่ละโชว์ก็ทุกคนตั้งใจกัน
ใช่ใช่
อันนี้เราวนกลับมาที่โชว์ก่อน
มากๆเลย
ใช่ ไม่อยู่ดีมันนึกขึ้นมาได้พอดีไงแบบ
ว่าแบบอ๋อถ้ายังไม่มีเพลงปีหน้าวันนี้ได้ฟังแน่นอนใช่ไหม
ถ้ายังไม่มีเพลงปีหน้าวันนี้ได้ วันนี้ได้ฟังแน่นอนได้ฟังเพลงเพลงที่เตรียมมาใช่ไหมอ๋อใช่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 
อ่ะเพิ่งผ่านเอ่อครบรอบแฟนดอมทัวร์มาใช่ไหมคะ
ใช่ สองปีมาครับก็
จะสองปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
สองปีครับผม
จัดที่นี่เลยอยากให้แฟนๆมาที่นี่ก็รู้สึกอบอุ่นมากดีใจมากที่แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งสองปีแล้วรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ
ใช่
อยู่ด้วยกันมาตลอดแม้ว่าคนที่เพิ่งเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกๆคนจริง
ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบว่า support มาตลอดสองปีครับผมก็อ่าทุกคนก็มีความสุขภายในวันที่จัดงานด้วยครับผมก็ได้มาแบบเห็น
ๆใช่
moment น่ารักน่ารักแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับทุกคนครับ
แล้วก็ได้แล้วก็ได้รับเค้กกลับบ้านมาด้วยทุกคน
ใช่ใช่เค้กอร่อย
ใช่เค้กอร่อย
เค้กอร่อย
เป็นไงบ้างคะความเติบโตของด้อมเรา
ความเติบโตเหรอครับ ผมว่าก็เรื่อยๆนะแบบว่าน่ารักดีแฟนคลับผมว่า Area แปดสิบหกน่ารักมากๆเลย
ใช่น่ารัก
เวลาไปงานงานไหนชอบแบบว่ามีแต่คนชมว่าแบบเออแฟนคลับเราเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยแบบนั่งเป็นระเบียบ
ใช่ใช่ใช่
เราเราพูดถึงขอบคุณแฟนคลับแฟนคลับ
พูดถึงแฟนคลับก็ จริงๆคือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันคือได้แต่ขอบคุณจริงๆเนาะคือถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราจริงๆเนาะ ก็ขอบคุณที่แบบว่า support จริงๆขอบคุณแบบทุกๆอย่างที่แบบทำให้พวกเราจริงๆเลย
ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่
คือทุกอย่างจริงๆนะ
อืมทุกอย่างจริงๆที่แบบว่า support มาตลอดสองปีนี้ครับผม
แบบทุกอย่างที่เขาทำให้เรา ใช่ ขอบคุณมากๆจริงๆบอกว่าจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะ
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะฝากมีนปิงแล้วก็ฝากกับงานต่อไปของปีหน้า
ก็ฝาก มีนปิงแล้วก็ฝากอ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนอื่นๆในค่ายนะครับทุกคนเก่งมากๆแล้วก็ มีศักยภาพเป็นของตัวเองเนาะก็อยากให้วันนี้ทุกคนมาดูไม่ไม่ต้องมาดูแค่พวกผมก็ได้มาดูแบบทุกๆคนเลยอะไรแบบเนี้ย
ผมว่าทุกคนน่าจะสนุกกันภายในอ่ากันในโชว์ของวันนี้นะครับ
เพราะว่า ใช่ ใช่ครับ
สนุกแน่นอน
เผื่อแบบว่าโดนคนอื่นตกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบมีลูกเพิ่มนะฮะ
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
ได้ได้ผมไม่ห่วง
เออ
ผมไม่ห่วงได้ได้